วิสิทธิ์ขอพรเทพเรืองฤทธิ์สถิตทิพยสถานทั่วอมรขันธ์สัพพอนันตจักรวาลภูมิไตรไกรวัน สัพพเกาะละเมาะฝั่งอรัญลุกขลัดดา วารีสิขรชน สถน ดำเนินหาว สถิตพิมานมาศอมรทิพย์เทวาลัย ขอพรเทพไทยสุรารักษ์อันศักดิ์สิทธิ์สัพพเดชา จงทรงเทวกรุณาเชิญช่วย อภิบาลบำรุงรักษา ข้าพระพุทธเจ้าทั้งปวงที่มาร่วมกระทำพิธี บวงสรวงสมเด็จพระสรรเพชญ์ที่8 พระเจ้าเสือ ในสุภวาระมงคลการ ให้เกษมสุขสำราญหฤทัยทุกอิริยาบถทุกเมื่อเทิน ให้ลั่นคล้องสามลาโห่ร้องอำนวยชัย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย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 
ลำดับต่อไปขอเชิญทุกท่านกล่าวตามนะครับ ตั้งนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังอาราธนานัง
พุทธังอาราธนานัง
ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
ขออัญเชิญ
ขออัญเชิญ
ดวงพระวิญญาณอันศักดิ์สิทธิ์
ดวงพระวิญญาณอันศักดิ์สิทธิ์
แห่งสมเด็จพระสรรเพชญ์ที่8
แห่งสมเด็จพระสรรเพชญ์ที่8
พระพุทธเจ้าเสือ
พระพุทธเจ้าเสือ
สู่มงคลพิธี
สู่มงคลพิธี
ในกาลบัดนี้
ในกาลบัดนี้
เถิดพระพุทธเจ้าข้า
เถิดพระพุทธเจ้าข้า
ธัมมังอาราธนานัง
ธัมมังอาราธนานัง
ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
ขออัญเชิญ
ขออัญเชิญ
ดวงพระวิญญาณอันศักดิ์สิทธิ์
ดวงพระวิญญาณอันศักดิ์สิทธิ์
แห่งสมเด็จพระสรรเพชญ์ที่8
แห่งสมเด็จพระสรรเพชญ์ที่8
พระพุทธเจ้าเสือ
พระพุทธเจ้าเสือ
สู่มงคลพิธี
สู่มงคลพิธี
ในกาลบัดนี้
ในกาลบัดนี้
เถิดพระพุทธเจ้าข้า
เถิดพระพุทธเจ้าข้า
สังฆังอาราธนานัง
สังฆังอาราธนานัง
ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
ขออัญเชิญ
ขออัญเชิญ
ดวงพระวิญญาณ
ดวงพระวิญญาณ
อันศักดิ์สิทธิ์
อันศักดิ์สิทธิ์
แห่งสมเด็จพระสรรเพชญ์ที่8
แห่งสมเด็จพระสรรเพชญ์ที่8
พระพุทธเจ้าเสือ
พระพุทธเจ้าเสือ
สู่มงคลพิธี
สู่มงคลพิธี
ในกาลบัดนี้
ในกาลบัดนี้
เถิดพระพุทธเจ้าข้า
เถิดพระพุทธเจ้าข้า
พุทโธสิทธิฤทธิ
พุทโธสิทธิฤทธิ
ธัมโมสิทธิฤทธิ
ธัมโมสิทธิฤทธิ
สังโฆสิทธิฤทธิ
สังโฆสิทธิฤทธิ
สุขะสุขะ
สุขะสุขะ
ชัยยะชัยยะ
ชัยยะชัยยะ
ลาภะลาภะ
ลาภะลาภะ
สัพพธรรมานัง
สัพพะธัมมานัง
ประสิทธิเม
ประสิทธิเม
ประสิทธิเต
ประสิทธิเต
พุทโธสวัสดีมีชัย
พุทโธสวัสดีมีชัย
ธัมโมสวัสดีมีชัย
ธัมโมสวัสดีมีชัย
สังโฆสวัสดีมีชัย
สังโฆสวัสดีมีชัย
ให้ลั่นคล้องสามลาโห่ร้องเอาชัย
โอ้ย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  โอ้ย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 
เชิญทุกท่านนั่งลงครับถวายบังคมพร้อมๆกันนะครับ จุดธูปหางแล้วก็ปักที่เครื่องสังเวยก็รินน้ำรินเหล้า จุดธูปก่อนจุดธูปแล้วก็ปักแล้วรินเหล้าเลยครับรินเหล้ารินน้ำ เชิญครับ ทั้งสองด้านเลยมีแก้ว